สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2025 ค่ะ วันนี้ตลาดการเงินตลาดคริปโตนี่มีสัญญาณที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็ดูขัดแย้งกันอยู่พอสมควรเลย คือมีทั้งข่าวดีเรื่องสันติภาพโลกเข้ามา แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ แล้วก็การเคลื่อนไหวในตลาดคริปโตเองก็สร้างความผันผวนเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองคุยเรื่องนี้กันค่ะ
ใช่ครับ เป็นภาพที่ค่อนข้างซับซ้อนเลยนะครับช่วงนี้ คือด้านหนึ่งเนี่ยเรามีความหวังจากปัจจัยภายนอกเข้ามา แล้วก็มีเงินทุนสถาบันที่ยังไหลเข้าอยู่เรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงจากภายในตลาดคริปโตเอง โดยเฉพาะจากผู้เล่นรายใหญ่ หรือที่เราเรียกกันว่า Whales นะครับ
อ๋อ พวกที่ถือเหรียญเยอะ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกนี้มีผลต่อราคาได้ แล้วก็จากตลาดตราสารอนุพันธ์ที่ค่อนข้างร้อนแรงทีเดียวครับ
บันเดลเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะคะ มีข่าวดีสำคัญเลยคือสงครามกาซาสิ้นสุดลงแล้ว ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ประกาศความสำเร็จในการสร้างสันติภาพในตะวันออกกลาง แล้วก็ยังแสดงความคาดหวังไปถึงสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนด้วย แต่ว่าในสหรัฐเองก็ยังมีประเด็นเรื่อง government shutdown ที่ยังแก้ไม่ตกอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ประเด็นเรื่องสันติภาพนี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกเชิงจิตวิทยานะครับ แต่ว่าผลกระทบต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยงจริง ๆ เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เพราะว่าความไม่แน่นอนทางคลังจาก government shutdown ในสหรัฐเนี่ยมันยังเป็นปัจจัยกดดันหลักอยู่ ก็จะเห็นได้จากราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงไป ซึ่งความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อเนื่องมาถึงตลาดคริปโตได้เหมือนกันครับ
แล้วถ้าเรามองมาที่ฝั่งคริปโตโดยตรงเลยล่ะคะ กระแสเงินทุนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่า Bitcoin Spot ETF เนี่ยยังมีเงินไหลเข้าต่อเนื่องเลย ตั้งแต่ 197.8 ล้านเหรียญ แต่ว่าสวนทางกับ Ethereum ETF ที่มีเงินไหลออก 8.7 ล้านเหรียญ มันสะท้อนอะไรคะทำไม ETH ถึงดูไม่น่าสนใจเท่า BTC ในมุมมองสถาบันตอนนี้ค่ะ
ครับ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ การที่เงินทุนไหลเข้า BTC ETF อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันก็สะท้อนความเชื่อมั่นใน Bitcoin ในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลหลัก ส่วนการไหลออกของ ETH ETF เนี่ยก็อาจจะเกิดได้จากหลายปัจจัยนะครับ อาจจะทั้งความกังวลด้านกฎระเบียบ หรือว่าเป็นการปรับพอร์ตของนักลงทุนสถาบันเอง แต่ก็อาจจะเร็วไปนิดนึงที่จะสรุปว่าความเชื่อมั่นใน ETH มันหายไปเลย นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังเห็นการเชื่อมต่อระหว่าง DeFi หรือระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ กับสถาบันการเงินแบบดั้งเดิมมากขึ้นด้วย อย่างเช่นการจับมือกันระหว่าง Blockdaemon กับ Aave Labs อันนี้ก็น่าสนใจครับ อาจจะเปิดประตูให้เม็ดเงินสถาบันเข้าสู่ DeFi ได้มากขึ้นในอนาคต
อืม ค่ะ แต่ในขณะที่สถาบันดูจะเน้นไปทาง BTC เนี่ย ฝั่งรายใหญ่หรือ Whales ที่ว่าเมื่อกี้กลับมีท่าทีที่น่ากังวลเหรอคะ
ถูกต้องครับ มีการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามาก ๆ เลย คือมี Whales เนี่ยเขาไปเปิดสถานะ short
Short นี่คือแทงว่าราคาจะลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แทงว่าราคาบิตคอยน์จะลง ปริมาณนี่ก็เยอะมากด้วยนะครับ ประมาณ 3,500 ถึง 5,000 BTC แถมยังใช้ leverage หรือว่ากู้ยืมเงินมาลงทุนเพิ่มเนี่ยสูงถึง 8 เท่าเลยทีเดียว
โอ้8เท่า
ครับ ซึ่งการใช้ leverage สูงขนาดนี้ มันก็หมายความว่าความเสี่ยงก็สูงตามไปด้วยมาก ๆ และเราก็เห็นผลกระทบแล้วนะครับ มีรายงานว่าเทรดเดอร์รายหนึ่งชื่อ Buddy Trader เนี่ยขาดทุนหนักไปถึง 40 ล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้โห เยอะมาก
ครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าตลาดอนุพันธ์ตอนนี้เริ่มมีความตึงเครียดสูง แล้วก็อาจจะนำไปสู่การเกิด liquidation หรือการบังคับขายสินทรัพย์ครั้งใหญ่ได้ง่าย ๆ เลย ถ้าหากราคาเคลื่อนไหวผิดทางไปนะครับ
ฟังดูน่ากังวลจังเลยนะคะ แต่ถ้าเราไปดูฝั่ง DeFi อื่น ๆ หรือพวก altcoins เนี่ย ก็ดูคึกคักเหมือนกันนะคะ อย่าง Pendle Finance เนี่ยเห็นว่า TVL หรือ Total Value Locked เนี่ยพุ่งไปถึง 4.46 พันล้านเหรียญเลย ส่วนพวก privacy coins อย่าง Zcash ZEC เนี่ยก็พุ่งแรงมาก บวกไป 400%เลย หลังจากที่คุณ Naval Ravikant พูดถึง แล้วก็ Railgun RAIL ก็บวกไป plus 114%
ครับ การกลับมาของกระแส privacy coins หรือเหรียญที่เน้นความเป็นส่วนตัว แล้วก็พวก Layer 1 หรือบล็อกเชนพื้นฐานใหม่ๆ เนี่ย เป็นสัญญาณที่น่าสนใจครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน อย่างกรณี Aster เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีการคืนค่าธรรมเนียม AirDrop หรือการแจกเหรียญฟรีเพื่อดึงดูดคนมาใช้
ค่ะ
แต่ก็มี whale เทขายเหรียญที่ได้จาก AirDrop ออกมาถึง 14 ล้านเหรียญเลย อันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่ากระแส AirDrop Farming หรือการเข้ามาใช้เพื่อหวังจะได้เหรียญฟรีอย่างเดียวเนี่ย อาจจะกำลังเข้าสู่ช่วงที่ต้องระวังการเทขายทำกำไรกันแล้วครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็มีอีกกระแสที่เห็นว่าร้อนแรงไม่แพ้กันเลย คือ MemeFi โดยเฉพาะบน BNB Chain นี่มีเหรียญใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะมากเลย แล้วการที่ผู้บริหาร Binance อย่างคุณฮียี่พูดถึงแนวคิด cultivation หรือการบ่มเพาะโปรเจกต์ใหม่ๆ เนี่ย ก็ยิ่งทำให้เหรียญที่เกี่ยวข้องพุ่งแรงไปอีก แต่ก็แอบมีข่าวลือเรื่อง insider trading หรือการใช้ข้อมูลภายในซื้อขายด้วย มันดูเสี่ยงมากๆเลยนะคะแบบนี้
ใช่ครับ กระแส MemeFi หรือเหรียญมีมที่เอามาผสมกับกลไกทางการเงินเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมาก ๆ อยู่แล้ว การซื้อขายตามกระแสในกลุ่มนี้ต้องอาศัยความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยครับ แล้วก็ต้องจับตาสัญญาณการหมุนเวียนของสภาพคล่อง แล้วก็ narrative หรือเรื่องราวที่ตลาดกำลังให้ความสนใจกันอยู่อย่างใกล้ชิดเลย เพราะว่ากระแสพวกเนี้ยมันมาเร็วไปเร็วเสมอครับ
แล้วในแง่ธุรกิจแล้วก็ภาพรวมตลาดล่ะคะ มีสัญญาณอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างไหมคะ
ถ้าดูฝั่งเอเชียก็มีสัญญาณบวกนะครับ อย่าง HashKey ที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเขาก็เตรียมจะ IPO หรือเสนอขายหุ้นครั้งแรกในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ส่วน Bitdeer ของคุณจิฮานวูก็ประกาศเพิ่มกำลังขุดครั้งใหญ่เลย
อืม ดูดีนะคะ ฝั่งเอเชีย
ครับ แต่ถ้ามองไปที่สหรัฐเนี่ยก็มีสัญญาณที่ต่างออกไปนิดหน่อย อย่างเช่น ผู้บริหารของ MicroStrategy MSTR มีการขายหุ้นออกมาบ้าง แล้วก็ Grayscale ก็มีการโอน Ethereum ETH ออกจาก Trust ของเขา
เอ๊ะสัญญาณมันดูขัดขัดๆกันนะคะ ฝั่งเอเชียดูดี แต่ฝั่งสหรัฐดูเหมือนมีการลดความเสี่ยง ตกลงเราควรจะมองภาพรวมยังไงดีคะเนี่ย
ผมคิดว่าอาจจะเป็นการปรับสมดุลพอร์ตของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐมากกว่านะครับ อาจจะยังไม่ใช่สัญญาณลบเต็มตัวซะทีเดียว ในขณะที่การเคลื่อนไหวในเอเชีย ทั้งเรื่อง IPO ทั้งการขยายกำลังขุดเนี่ย เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนว่าตลาดฝั่งนั้นเขามีความพร้อม และก็เชื่อมั่นในรอบการเติบโตรอบใหม่ ส่วนข้อมูลทางเทคนิคที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือ ช่วงราคาบิตคอยน์ระหว่าง 120,000 ดอลลาร์ ถึง 123,000 ดอลลาร์เนี่ย ถูกมองว่าเป็นโซนอันตรายนะครับ
อันตรายยังไงคะ
คืออาจจะเกิดการ liquidation หรือการบังคับขายสถานะลองครั้งใหญ่ได้ ถ้าหากราคาเกิดปรับตัวลงไปถึงโซนนั้น ขณะที่ราคาทองคำเองก็ปรับฐานลงมาต่ำกว่า 4,000 ดอลลาร์แล้ว ซึ่งก็สะท้อนความไม่แน่นอนในภาพรวมอยู่เหมือนกันครับ
สรุปแล้วนะคะ วันนี้ตลาดคริปโตนี่เต็มไปด้วยสัญญาณที่หลากหลายจริง ๆ ค่ะ มีทั้งความหวังจากปัจจัยมหภาคอย่างเรื่องสันติภาพ แล้วก็เม็ดเงินจากสถาบันที่ยังเข้ามา แต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่ซ่อนอยู่เยอะเหมือนกัน ทั้งจากเรื่อง government shutdown การใช้ leverage สูงในตลาดอนุพันธ์ แล้วก็ความผันผวนจากพวก whales แล้วก็กระแสเก็งกำไรต่างๆ ด้วย
ครับ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยครับในการลงทุน การบริหารความเสี่ยงนี่สำคัญที่สุด ต้องคอยติดตามตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในช่วงปลายเดือนนี้ด้วย รวมถึงการเคลื่อนไหวของทั้งนักลงทุนสถาบัน แล้วก็ whales อย่างใกล้ชิดเลยครับคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันก็คือไอ้ความขัดแย้งของสัญญาณต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นสัญญาณของการปรับฐานเพื่อจะเติบโตอย่างมั่นคงต่อไป หรือว่ามันเป็นลางบอกเหตุของความผันผวนครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงกันแน่
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับโลกคริปโตค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ